สวัสดีค่ะ ชื่อน้อยค่ะ วันนี้มาตัดแว่นครั้งแรกนะคะ ที่หมอแว่นตาสาขาอ้อมใหญ่นะคะ ประทับใจตั้งแต่เข้าประตูมาเลยค่ะ พี่เขาบริการดีมากเลยนะคะ แล้วก็พี่เขาจะถามว่าสายตา เป็นยังไงบ้าง คือเขาจะบริการดีมากเลยค่ะ จากที่เคยไปตัดที่อื่นมา ก็ที่นี่ถือว่าดีมากเลยค่ะ โอเคมากเลย ให้ทุกคนนะคะลองแวะมาที่นี่ดูนะคะ หมอแว่นตาสาขาอ้อมใหญ่ทุกคนจะประทับใจมากเลยค่ะ กับการบริการของพี่ๆเขานะคะ วันนี้โชคดีมากเลยค่ะ พี่เขามีแถมผ้าเช็ดแว่น เครื่องล้างแว่น สเปรย์ล้างแว่นให้ด้วยนะคะ ใครอยากจะได้ของแถมแบบนี้นะคะ เชิญได้ที่หมอแว่นตาสาขาอ้อมใหญ่ค่ะ